เดี๋ยวลาวกำลังยามลอบพี่น้อง ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง เบิ่งลาวยามลอบก่อน ได้ไปสัง ยอดลอบหรือไสอีนี่ ไสบ่ ถามบ่ปากอีก บ่ได้ซ้ำบ่ ไสเฮา ไปย่างนำก้นลาวไปเฮา สิลาวใส่แบบใดแบบใด พอได้เห็นหมากหอยหมากหยังนำเขาอยู่บ่ เต้นดองๆ อยู่บ่ โอ้ เป็นไดหัวหน้า
บ่ถืก
บ่ถืกหยัง
บ่ได้
มิดจีรี โอ้ย คือล็อกแลกอยู่นะ
บ่ถืก บ่ถืก
คือบ่หมาน คือปิตลีดว่ะ ปิตลีดก็ได้หลายแท้
มันหลาย
หึ เบิดล่ะ เบิดส่ำนี่บ่ เบิดส่ำนี่บ่ บ่หัวหน้า โอ้ เราบ่ได้ยินเติ้น เบิดส่ำนี่บ่
เออ เบิดเท่านี้ละ
นี่ครับ อ้ายเราได้มาแล้วนะครับ มาเบิ่ง ได้มาแล้วมันเป็นจั่งใดบัดนี้ พอได้กินลาวแล้วแต่ละมื้อเนาะ พอได้ปิ้งได้ป่นได้พิสังของลาวอะไร ลาวก็อยู่ได้เบิดมื้อแล้วนี่ อาหารการกินนี่ มื้อนี้ก็ใส่มองได้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเด้อ ทั้งปลาดุกปลาเข็งกับธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ดีแล้วล่ะที่ได้ส่ำนี้ ก็ได้น้อยกว่านี้ก็บ่อยากคักปานใด เบิ่งๆ พี่น้อง ก่อนสิปิดคลิปนะครับ ผมแนมเห็นหมากอันนี้นะพี่น้อง ไผเคยเห็นนี่ครับหมากอันนี้ นี่ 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 เป็นสีแดงๆ พี่น้องเห็นบ่ นี่ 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 หมากแดงๆ อันนี้นะฮะ นี่ นี่ เดี๋ยวเอาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ เอา ไผเคยเห็นหมากอันนี้ เอาไป อยากไปเบิ่งใกล้ๆ โอ้ยเนาะ ครับ ปีนขึ้นได้ ค่อยปีนแล้วนี่ฮะ นี่พี่น้องนี่ วาดแม่นเพิ่นเบิ่งนี่บ่า เดี๋ยวมันบ่แจ้งบ่ได้แล้ว ส่องเบิ่งนี้ครับ หมากพิสังอันนี้ นี่เพิ่นเคยเห็นนี่หมากอันนี้ นี่ นี่ นี่พี่น้อง แดงๆ นี่ หมากขี้พ่วนเด้พี่น้องนี่ หมากขี้พ่วน หมากขี้พ่วน โอ้ มันสุกเลยเด้หัวหน้านี่ เฮ็ดได้บาดนี่ โอ้ ลอยหมากขี้พ่วนหัวหน้าก็บ่วะ โอ้ย ขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ย ต้องไม้แม่นเอาละ เนี่ยคนบ่ลอยขึ้นก่อนนะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ มาเยี่ยมมายามอ้ายลาว มาเบิ่งลาวใส่มองใส่หยังพี่น้อง กะพอได้กินพี่น้อง ก็จบส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ